มาทำชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิตเจ้าพากินเจ้าพาเที่ยว เจ้าพา รู้ เจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราแจ๋วค่
แจ๋วค่ะ
จากวันนี้
ะ
SMS นะคะ คุณพาคุณแม่ไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วบ้าง
เออ
4838888 หรือว่าจะพาไปดูคอนเสิร์ตเดอะพาเลซ
โอ้ยคุณแม่ชอบแน่นอน
ขออินไปด้วย
แม่ชอบหรือตัวเองชอบคะ
เป็นวัยคุณแม่ ร้องกับแม่ฟังมาด้วยกันเออ
เมื่อกี้ฝา กรักนี่5 คนที่ร้องไปด้วยเลยนะคะ4838888 พาคุณแม่ไปเที่ยวที่ไหนมาจ๊ะ
ค่ะ
ส่วนที่แรกที่วันนี้จะพาไปอันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เที่ยวต่อเนื่องค่ะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดิฉันพาไปที่หอประติมากรรมต้นแบบคงจำกันได้เราได้เห็นงานต้นแบบของอาจารย์ศิลป์พีระศรีหลายๆชิ้นที่ไปปรากฏอยู่ตามสถานที่ต่างๆแต่ว่าวันนี้จะพาไปอีกที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นห้องทำงานของอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะจะอยู่ที่ไหนและบรรยากาศของการทำงานเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามเลยค่ะ
ค่ะ
ที่นี่คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติศิลป์พีระศรีอนุสรณ์อยู่ห่างจากหอประติมากรรมต้นแบบประมาณ 50 เมตรเท่านั้นค่ะเดิมอาคารหลังนี้เป็นสถานที่ทำงานของอาจารย์ศิลป์พีระศรีตลอดชีวิตการทำงานเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินเข้าไปเราก็จะได้เห็นนะคะว่า อย่างแรกที่เราจะได้เจอคือประวัติของอาจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะซึ่งท่านได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งศิลปะสมัยใหม่เป็นคณบดีคนแรกของคณะประติมากรรมของมหาวิทยาลัยศิลปากรเข้ามานี้บอกเลยว่าอบอวลไปด้วยงานศิลปะหรือว่าบรรยากาศแห่งศิลปะแบ่งสัดส่วนแบบนี้เลยนะคะด้านนอกเนี่ยเป็นห้องจัดแสดงผลงานจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ทั้งของอาจารย์ศิลป์เองแล้วก็บรรดาลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดอย่างเช่นอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์อาจารย์ประยูรอุลุชาดะอาจารย์ชลุดนิ่มเสมออาจารย์จำรัดเกียรติก้องและก็อาจารย์เขียนยิ้มสิริเป็นต้นนะคะผลงานส่วนใหญ่ เป็นงานศิลปกรรมในยุคแรกเริ่มของศิลปะร่วมสมัยของไทยทั้งภาพวาดสีน้ำมันสีฝุ่นสีน้ำ แล้วก็เขาบอกว่ามีภาพพิมพ์แกะงานสำริดนะคะทุกชิ้นจะบอกชื่อศิลปินขนาดชื่อภาพเทคนิคและปีที่สร้างอย่างละเอียดชิ้นที่โดดเด่นเนี่ยก็คือรูปสำริดของอาจารย์ศิลป์พีระศรีและก็คุณมาลินีพีระศรีภรรยาของท่านเป็นชิ้นงานที่ท่านออกแบบเองแล้วก็เมื่อสักครู่คงจะเห็นนะคะมีแบบการแสดงเครื่องประดับยศเหรียญที่ระลึกประติมากรรมนูนต่ำที่ท่านออกแบบรวมถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่อาจารย์ได้รับด้วยค่ะส่วนห้องด้านใน จำลองบรรยากาศโต๊ะทำงานค่ะเมื่อครั้งอาจารย์ศิลป์ยังมีชีวิตอยู่มีโต๊ะยาวกลางห้องจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ของอาจารย์ศิลป์ซึ่งมีทั้งเครื่องพิมพ์ดีดพัดลมเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็มีนะคะนี่แหละค่ะแล้วก็มีเครื่องมือปั้นรวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวด้วยและที่นี่นะคะยังจะได้เห็นผลงานชิ้นสุดท้ายที่อาจารย์ศิลป์ออกแบบเอาไว้ก็คือพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 หล่อด้วยปูนปลาสเตอร์แต่ว่าท่านยังปั้นไม่เสร็จเสียชีวิตลงก่อนนะคะแวะไปชมผลงานของจริงทุกชิ้นของอาจารย์ศิลป์พีระศรีได้เลยค่ะที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติศิลป์พีระศรีอนุสรณ์อยู่ในกรมศิลปากรนะคะจรดหน้าพระธาตุกดเข้าชมมีเหมือนกันค่ะก็คือเวลาที่ถ่ายภาพห้ามใช้แฟลชห้ามจับต้องสิ่งของที่จัดแสดงนะคะก็เพื่อให้ข้าวของเครื่องใช้เหล่านั้นจะยังคงอยู่ตลอดไปนะคะเปิดให้ชมตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ 022236162 ค่ะ
ค่ะวันหยุดที่ผ่านมาหลายคนก็พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ไปเข้าวัดเข้าวาวันนี้คุณผู้ชมค่ะพาย้อนอดีตอีกแล้วที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปชมวัดวัดหนึ่งค่ะ ซึ่งมีความเก่าแก่และสวยงามส่วนใคร อยากจะขอพรเรื่องของการเจรจาพาที
อืม
ต้องไปที่วัดนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
ค่ะ
เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเห็ด BJ
ชีวิตของคุณให้เจ้า
อย่างที่บอกไว้ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปขอพรเขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยใครอยากจะไปขอพรเรื่องของการเจรจาพาที เรื่องของการค้าขายที่ดินต้องไปนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาไปด้วยกันค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดที่ดิฉันชอบมากที่สุดอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ เมืองเก่าของเราแต่ก่อน ที่อำเภอท่าเรือค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่มีวัดเยอะที่สุดจริงๆนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดสะดางค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสักนะคะ อยู่ในตำบลท่าเจ้าสนุก วันนั้นเราได้เจอกับพระครูขันติธรรมค่ะ ท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันก็เล่าให้เราฟัง คุณเห็นไหมอ่ะ คือมีพลังจริงๆอ่ะ คือดูแค่ภาพดูแค่โบสถ์นะคะ เราจะได้เห็นถึงแรงศรัทธาแล้วก็ความสวยงามในบวรพุทธศาสนาที่สืบเนื่องกันมาหลายร้อยปีนะคะ ในประเทศไทยของเรา โบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่ค่ะ คาดว่าสร้างในสมัยพระเจ้าทรงธรรม กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาดูได้จากที่เห็นอยู่นี้ค่ะ ก็คือก้อนอิฐขนาดใหญ่รอบกำแพงแก้วนะคะ และสันนิษฐานว่ามีการบูรณะครั้งใหญ่ราวสมัยรัชกาลที่ 3 เพราะว่าบริเวณหน้าจั่วของโบสถ์นั้นมีรูปแบบของศิลปกรรมสมัยรัตนโกสินทร์อยู่ด้วยค่ะ โดยเรื่องราวทั้งหมดนี้ท่านเจ้าอาวาสพระครูขันติธรรมก็เป็นผู้เล่าให้กับทีมงานของเราได้ฟังนะคะ โบสถ์หลังนี้สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช 2359และถือเป็นเส้นทางสำคัญค่ะเพราะว่าเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคของพระเจ้าทรงธรรมเพื่อ ทรงไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีด้วยนะคะส่วนนี้คือด้านในของโบสถ์ดูนะคะพระประธานมีความงดงามแล้วก็พูดภาษาชาวบ้านคือขลังมากๆมีพลังจริงๆค่ะพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนามว่าหลวงพ่อใหญ่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งแต่สมัยพระนครศรีอยุธยานะคะอยู่คู่กับวัดมายาวนานพร้อมด้วยพระพุทธรูปหมู่พระพุทธรูปอีก30องค์นะคะประดิษฐานอยู่รายรอบอย่างที่บอกค่ะเขาบอกความเชื่อก็คือชาวบ้านมักจะมาขอพรเรื่องของโชคลาภการค้าขายที่ดินการเจรจาพาทีโดยจะนิยมเดินสวดมนต์รอบองค์พระนะคะก็เป็นความเชื่ออย่างนั้นแบบนี้ค่ะคือใครจะมาขอเรื่องต่างๆที่กล่าวไปก็เดินสวดมนต์รอบองค์พระนะคะนี่คือความสวยงามที่ถ่ายทอดผ่านกาลเวลาและทำให้เราเห็นว่า เมืองไทยเป็นเมืองพุทธเราโชคดีที่อยู่ภายใต้พระพุทธศาสนารวมไปถึง ความศรัทธาต่างๆเหล่านี้ก็ยังคงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครมีโอกาสไปพระนครศรีอยุธยาแวะไปเที่ยวค่ะวัดสดางให้หมายเลขโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมนะคะ 0818365583 ค่ะขอบคุณคุณณัฐพลรื่นถวิลนะคะผู้สื่อข่าวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากพวกเราค่ะ
ค่ะแล้วของดิฉันก็พาไปเที่ยวต่อไปวัดเช่นเดียวกันค่ะวัดนี้ก็มีอายุเก่าแก่เป็นพันปีแล้วด้วยนะคะอยู่ในจังหวัดที่มีชายทะเลสวยงามวันนี้ก็เลยจะพาตามทีมล่าตะวันไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยแล้วก็ไปเที่ยววัดที่เก่าแก่อายุพันปีอีกที่หนึ่งด้วยค่ะไปด้วยกันเลยค่ะแจ๋วพาเที่ยวค่ะ
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสม
ทีมล่าตะวันเก็บภาพยามเช้าที่แสนสดใสของหาดบ้านกรูดเมืองทะเลสวยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาฝากค่ะ
หัวใจหงายความ ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป
หาดบ้านกรูดเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจดีจัง
เพื่อสอบหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้
อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเช้ากันแล้ว ไปอิ่มบุญกับทีมล่าตะวันกันต่อที่กุยบุรี
สายใจ ไหลลู
เขาว่าที่วัดนี้มีหลวงพ่อในกุฏิที่โด่งดังค่ะ
สู่สวรรค์
วัดกุยบุรีเป็นวัดเก่าแก่ คาดว่าน่าจะสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มีอายุน่าจะราวๆ 1,800 ปีแล้ว เดิมชื่อว่าวัดกุย อย่างที่บอกค่ะว่า วัดกุยบุรี เขามีหลวงพ่อในกุฏิที่โด่งดัง องค์นี้แหละค่ะ หลวงพ่อในกุฏิจริงๆแล้วท่านมีนามว่ามาก เมื่อบวชเรียนก็เป็นพระที่เคร่งในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ชาวบ้านเล่าว่าตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธามักจะขอเอาทองมาปิดที่ตัวท่าน แปลกทีเดียวค่ะ และที่มาของชื่อหลวงพ่อในกุฏิก็เพราะว่าท่านชอบนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในกุฏิเป็นเวลานานๆ จนกระทั่งละสังขาร ชาวบ้านก็เลยเรียกหลวงพ่อในกุฏิแทนนามจริง และทุกวันนี้มีการทำรูปหล่อหลวงพ่อในกุฏิขึ้นมา ภายในบรรจุอัฐิของหลวงพ่อเอาไว้ ให้ผู้ที่ยังเลื่อมใสศรัทธามากราบไหว้กันค่ะ ด้านหลังมณฑปหลวงพ่อในกุฏิคือวิหาร ที่ภายในมีพระพุทธเมตตามหาเจ้าบพิตร พระพุทธรูปปางมารวิชัย พุทธศิลป์แสนงดงามเป็นพระประธาน รายรอบด้วยพระสาวกที่งดงามไม่แพ้กันค่ะ เที่ยวในแดนพุทธธรรมครั้งใด รู้สึกได้เลยค่ะว่า ความสุขใจอยู่ใกล้แค่เอื้อมจริงๆ
ขอบคุณทีมล่าตะวันด้วยนะคะเก็บภาพและ
ค่ะ
สวย
บรรยากาศเมืองไทยมาให้เราได้สัมผัสกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะตามไปสักการะหลวงพ่อในกุฏินะคะลองสอบถามเส้นทางจากทางวัดได้เลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 032-681-566 นะคะ 032-681-566 ค่ะ
ค่ะ อิ่มตาอิ่มใจกันแล้วยังไม่อิ่มท้อง
ค่ะ
ทีมล่าของกิน แข่งกันล่าตะวัน
ฟังดูแบบฟังดูน่าครบ
ฟังแล้วดูน่ากลัว
น่ากลัว
อ่ะดูน่าครบมาก
ฟังแล้วดูโหดอ่ะ
คือดิฉันเนี่ยวันนี้ขอเล่าเองไงไปเองคืออยากจะทานบะหมี่กะไปสั่งสัก
ค่ะ
2-3 ชาม
อ่
ไปกับน้องแนนเขาบอกชามเดียวก็พอมันน่าน้อยใจนะ
หิวมาก
ค่ะ
อยากจะ 2-3 ชามเอามาให้ชามเดียว ชามเดียวทานซะก่อนเถอะพี่ แล้วไปได้ยินชื่อเมนูเขา
เออ
ชามเนี่ยที่เขาบอกว่าเฉียวนรกทำไมถึงเฉียวนรก
เออ เออ
ทีมล่าของกิน
ดิฉันว่า ทีมล่าของกินจะพาไปทำไมชื่อเมนูเฉียวนรกนะคะไปที่บะหมี่จอมพลังค่ะ ดิฉันไปที่ร้านบะหมี่จอมพลังค่ะไปสาขานี้อยู่ริมถนนราชพฤกษ์ช่วงวงเวียนพระราม 5นะคะเป็นความคิดของคนรุ่นใหม่เข้าไปเลยเห็นจอมยุทธเต็มเลยนะ
เนาะ
จอมยุทธเป็นความคิดของคู่รักคู่ใหม่ค่ะน้องกันนรัตน์พงษ์ไพบูลย์เวชแล้วก็น้องออนน้องอมนน้องแนนนะคะที่ได้นำเอาบะหมี่ของทางบ้านเนี่ยที่ทำขายมานานแล้วเอามาเพิ่มสีสันความอร่อยเข้าไปเนี่ยคือจะไปสั่งซะก่อนเขาบอกใจเย็นพี่พี่ดูขนาดของชามเลือกก่อนแล้วกัน
อ๋อ ฮะ ค่ะ อ่า
เมื่อกี้
อ่า
หยิบจานมาให้ดู
ชามเหรอ นึกว่าอ่างบัว
หยิบจานมาให้ดูเขามีหลายไซส์มากนะคะชามใหญ่เครื่องเยอะนะคะโดยเฉพาะเกี๊ยวของเขาเนี่ยอย่างเงี้ยปูจ๋าอย่างเงี้ย
โห
คือแน่นๆลูกชิ้นก็
เออ
ลูกชิ้น
ทำเอง
โอ้โห
ปีกไก่ตุ๋นนุ่มๆแล้วก็มีแบบซีฟู้ดใส่ไข่ต้มไข่ต้มของเขาก็อร่อยอ่ะคือเขาแช่น้ำหมูแดงตั้งแต่ตี
โอ
4นะคะมันจะได้สีแดงสวยงาม
้ โอ้ยมันก็เข้าเนื้อสิเนาะ
แล้วพอดิฉันทานไปมันเหมือนพะโล้คือไข่หวานๆน่ะ
อ่า
คือเราเนี่ยนะเราเห็นบะหมี่ชามใหญ่ๆเนี่ยรสชาติจะอร่อยหรือเปล่า
ไอเดียดีไอเดียดี เออ
เขาบอกว่ารสชาติอร่อยแทบไม่ต้องปรุงเลยอย่างที่บอกเนี่ยทุกอย่างคือคลุกกับน้ำหมูแดงเขาจะมีน้ำหมูแดงแยกมาให้ต่างหาก
อันนี้คือหนึ่งชามเหรอโอ้
คือร้านอื่นเนี่ยเขาจะมีบะหมี่เป็นก้อนๆใส่ตู้นี่ไม่นี่ลวกข้างหลังเลย
โห เออ
ลวกเป็นแบบว่าหม้อลวกบะหมี่ใหญ่ๆอ่ะ
กะละมังอ่ะ
คืออย่างนั้นเลยเนี่ย
แล้ว
ของทุกอย่างหมูแดงของเขาเนี่ยก่อนเขาก็จะมาคลุกกับน้ำหมูแดง
เฮ้ยแต่แบบ มันก็ชุ่มเนาะ
มันก็จะชุ่มชุ่มฉำ
อยู่หน้าพี่ป๊อก ค่นข้างหลังอะไรรอกิน
เฮ้ยน่ากินมากอ่ะ
คือคนที่เข้าไปทานคนเดียวก็ได้เขาก็จะมีไซส์เล็กสุดมี50มี100คือที่แรกอยากทานไงพอเห็นขนาดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน
นี่เขากำลังทำก๋วยเตี๋ยวหรือตกแต่งสวนคะเนี่ย
อันนี้เมนูเฉียวนรกทำไมที่เฉียวนรกรู้ป่ะคือเขาบอกว่ามาจากคนรับประทานโหวตให้ชื่อนี้คือกินเข้าไปแล้วเหมือนจะใกล้
คือแบบว่า เออ โหย เออ
อิ่มไม่ไหวแล้ว
ตายอ่ะ ฉันจะไปนรกอยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ชามละ
แต่น่ากินมาก
770 แต่ใช้บะหมี่60 ก้อนใช้หมูแดง1กิโลเกี๊ยวหมู20ลูกผักลวกครึ่งกิโลไข่ต้ม5ฟองปูจ๋า5ชิ้นนี่คือน้องกัน
โอ้โห
อ่า
พี่ครับหนักแล้วรีบหน่อยต้องรีบถ่ายน้องกันถือมาหนักมาก
เด็กนี่ใครเด็กอ้วนๆนี่ใครอ่ะ
ค่ะเด็กเห็นแล้ว ดูทำหน้า เด็กอ้วนคนนี้ก็ถึงกับตะลึงไปเลยฮะอะไร
สามารถกินคนเดียวได้
อันนี้ทานแล้วหรือเปล่าทำไมดูซึม
แล้วก็ <laughs> ไม่คือเหนื่อยคืออยากจะทานเห็นไหมถือตะเกียบแม่ก็ถ่ายรูปอยู่นั่นคือดิฉันชอบไอเดียเขาคือสมัยนี้นอกจากอาหารอร่อยไอเดียดีคือน้องเนี่ยเข้าไปดูในเว็บไซต์ไปดู YouTube ว่าจะทำกิมมิคอะไรให้มันดูแบบว่าโดดเด่นปรากฏว่า
เออ โอ้โห เออ เนาะ อืม อืม อืม
คือทางบ้านทางพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายก็ทำบะหมี่อร่อยอยู่แล้วแต่ตัวเองก็มาใส่ลูกเล่นลักษณะแบบนี้
ค่ะ อืม
โอ้โอ้โอ้
คนที่อยากจะทานเยอะๆก็เข้ามานะคะเนี่ยอย่างชามใหญ่นี่ก็ทานกันได้
ดูลูกชิ้น
18-19 คนเนี่ย
นี่อันนี้คือ1
อ๋อ
18 ถึง 19คนหนึ่งชาม
ใช่ใช่แล้วก็มีเกาใหญ่อย่างใส่จานนี้เขาเรียกเกาใหญ่คือมีตักเครื่องอ่ะเป็นเหมือนเกาเหลา
ค่ะ
ไม่มีเส้น
อ่ะ ไม่มีเส้นเครื่องอย่างเดียวเป็นเกาเหลาแต่ถ้าเกิดว่าทานแล้วอยากจะสั่งเส้นบะหมี่มาเพิ่มทีหลังก็ได้
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
คือพอไปถึงปุ๊บชามใหญ่มาตั้งเขาก็จะมีชามแบ่งเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะปรุงในชามของตัวเอง
อ๋อคือแยกมาปรุง
ชามใครชาม
ใช่แล้วก็
อีกทีนึง
คนนั้น
เป็นน้ำซุปคุณจะทานเป็นแบบน้ำก็ได้ก็เติมน้ำซุป
นั่นดิ ดู ดูว่าจะคนยังไง
แล้วก็น้ำแดงๆนั่นก็คือน้ำหมูแดงมาราดมันก็จะกลมกล่อมอร่อยมากนะคะนี่
อืม อืม
ค่ะ
หอยแมงภู่ก็เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆ
ค่ะยักษ์
พี่คะ
นะ
นะ
คนโสดไปคนเดียวนี้ทำยังไงคะ
มีชามเล็ก
โอเ
เออ
ชามเล็กทานได้แต่ดิฉันเคยไปทานกับสามีสองคน
ค
ฮะ
ยังเกือบไม่หมดเลยแบบสองชามใช่
ชามเล็ก
ชามเล็กของเนี่ย
เขาจะมีราคาชามเล็ก50 150 300ถ้าชามใหญ่เนี่ยทานกันได้เป็น10คนนะคะยังไงก็คุ้มอ่ะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ต้องเกณฑ์กันไป
สุดยอดเนาะ
770ใช่แล้วก็ของเขาอร่อย
เหมาะมากกับการทำโต๊ะแชร์
<laughs> เกี๊ยวของเขาก็หมูแบบข้างในแบบแน่นๆ
ชามเดียวอยู่
แต่ชอบหมูแดงที่เขาเอาคือใหญ่แล้วต้องอร่อยด้วยอ่ะเออคือมันต้องถึงเครื่องนะ
ชอบมาก ฉ่ำ อร่อย ไม่ใช่แห้งๆคือเขาเคยเห็นบะหมี่ทั่วไปเป็นหมูแดงแห้งๆแต่อันนี้เขาฉ่ำมากๆนะคะ
เออ ใช่ อืม
ร้านบะหมี่จอมพลังที่ดิฉันไปเนี่ยอยู่ริมถนนราชพฤกษ์ช่วงใกล้กับวงเวียนพระราม 5 เปิด2รอบรอบแรก 10 โมงถึงบ่าย 2 โมงให้ไปพักท้องก่อนแล้วกลับมาทานอีกที 5 โมงเย็นถึงประมาณ 5 ทุ่มนะคะก็หยุดทุกวันจันทร์ค่ะเมื่อวานหยุดวันนี้เปิดนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0805666672 0852223379 แล้วก็ 0879200064 ค่ะมีร้านที่วังหลังมีพุทธมณฑลสายหนึ่งแล้วก็ที่ตลาดนัดสวนรถไฟด้วย
หลายสาขาหลาย
ค่ะ
มีหลายสาขาคือให้จุใจ
สาขา ส่วนอันนี้ 17-18 คน5 คนก็พอได้แล้วจัดการได้
โอ้ เหลือเหลือเลยล่ะเหลือเหลือเลยล่ะไปลองมาแล้ว
ค่ะ
แค่เห็นแล้ว
ค่ะ
60 ก้อน
ขนาดเอาเ
เหนื่อย
ก้อนใช่
ด็กอ้วนคนนั้นไปช่วยนะ
ไม่ไหว
ลูก
ต้องไปกันหลายๆคน
ลูกถึงกับเอียนเลย
นะคะ นี่ทีมล่าของกินของเราเป็นล่ามาได้อลังมากๆส่วนช่วงหน้าทีมล่าไอเดียค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นล่าไอเดียที่จะเพิ่มความรวยกันบ้างวันนี้เป็นเรื่องราวของเห็ดนะคะเห็ดจริงๆแล้วเวลามันออกพร้อมๆกันนี่มีเยอะทานไม่ทันเน่าเสียค่ะวันนี้เราจะเอาเห็ดไปทำอะไรกันดีเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามแจ๋วพารวยค่ะ
การไฟฟ้านครหลวง พริกไทยตราไร่ทิพย์
แจ๋วพารวยวันนี้นะคะเราพามาดูการเพิ่มมูลค่าให้กับเห็ดสดๆนะคะปกติเวลาเห็ดออกมาแล้วเนี่ยนะคะถ้าเราบริโภคไม่ทันมันก็จะเหลือแล้วก็เน่านะคะก็กลายเป็นไม่มีมูลค่าไปแต่ว่าวันนี้มีสาวนะคะที่เธอมีไอเดียดีๆเธอจับเห็ดมาแปลงร่างกลายเป็นพาเต้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะไปติดตามกันได้ค่ะแจ๋วพารวยค่ะ เจ้าของไอเดียดีๆนี้นะคะก็คือคุณจ๊อบสุพนิตาเกษโกมลนะคะเธอแปลงร่างเห็ดนะคะใช้ชื่อว่า Mushroom Pate ค่ะโดยที่มาของผลิตภัณฑ์นะคะสืบเนื่องมาจากว่าครอบครัวคุณจ๊อบเนี่ยมีธุรกิจฟาร์มเห็ดอยู่ที่เพชรบุรีค่ะเห็ดฟางเห็ดหอมเห็ดนางฟ้าอุ้ยสารพัดเห็ดเลยทีเดียวบางช่วงเนี่ยผลผลิตออกมามากจนล้นขายไม่ได้ราคานะคะก็เลยอยากจะแปรรูปนะคะรูปเขาเรียกว่าแปรรูปเห็ดเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยนะคะจนในที่สุดก็ไปอบรมเป็นคอร์สระยะสั้นกับสถาบันอาหารชั้นนำจนในที่สุดก็ลองทำพาเต้จากพวกเนื้อเห็ดนะคะซึ่งคุณจ๊อบอธิบายว่าพาเต้นี่ก็คืออาหารยุโรปประเภทหนึ่งนะคะถ้าเราคิดกันง่ายๆก็เหมือนแบบเนื้อบดตับบดที่เราใช้ทากับขนมปังแบบนั้นหรือทากับแครกเกอร์ค่ะแต่ว่าคราวนี้เธอเอาเห็ดนะคะมาทำแบบนั้นบ้างแล้วก็มาผสมนะคะพวกเครื่องเทศไทยๆนะคะอย่างกระเทียมพริกไทยอ่อนต้นหอมเครื่องเทศฝรั่งแล้วก็ใส่เนยจืดเข้าไปเพื่อเป็นการถนอมอาหารแล้วก็มาผ่านการฆ่าเชื้อนะคะในท้ายที่สุดเราจึงได้เป็นพาเต้เป็นเห็ดบดที่ทากับขนมปังหรือว่าแครกเกอร์ก็ได้นะคะซึ่งก็ถือว่าอร่อยไปอีกรูปแบบนึงใครที่อาจจะเรียกได้ว่าทานมังอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถทานได้ใครสนใจนะคะ ปัจจุบันเขามีจำหน่ายอยู่ 2 ขนาดขวดเล็ก 150 บาท ส่วนขวดใหญ่ 200 บาทนะคะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 1 เดือนเศษ ถ้าใครสนใจนะคะ ลองคลิกเข้าไปนะคะ ใครมี Instagram มี IG นะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลย My Job is Pate นะคะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0818098555 นะคะ 0818098555 วันนี้เห็ดไม่เหลือทิ้งแล้ว แถมยังมีมูลค่าด้วยนะคะ ด้วยไอเดียดีๆ แบบนี้แหละค่ะ
ใครจะว่าเราว่าเห็ดสดไม่ได้แล้วเพราะฉันคือเห็ดทาขนมปังอย่า
ใช่แล้ว ถูก อยู่ได้นานเป็นเดือน
นะ
ฉันเพิ่มมูลค่าแล้วอย่า
ด้วย
จ้ะ
อ่ะพี่เต็นค่ะพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะพรุ่งนี้นะคะใครชอบทานกาแฟเย็นค่ะไม่ต้องห่วงว่าคุณสามารถซื้อมาแล้วทิ้งไว้ได้เป็นชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ
หรอมันยังเย็นอยู่เหรอ
เพราะว่าเรามี ถุงพิเศษที่ใส่กาแฟเย็นได้ค่ะแจ๋วพารวยนะคะจะพาคุณไปดูไอเดียนี้ค่ะทำยังไงทานกาแฟเย็นได้เป็นชั่วโมง
มันอยู่ได้เป็นครึ่งวัน
เรื่องถุงกาแฟพี่ปอถนัดเรื่องถุงกาแฟเนี่ย
นี่จริงๆเคยจะบอกว่า
เขาเปิดร้านขายกาแฟ
เออ
โอ้พูดให้เคลียร์นะคะ โอ้จริงเนาะ
พรุ่งนี้ติดตาม
ค่ะ เก๋
ต้องติดตามค่ะ
ใช่ไหม
มากๆค่ะ
ส่วน SMS ก็มีมาเยอะด้วยเหมือนกันนะคะพาคุณแม่ไปเที่ยวไปเชียงคาน
ค่ะ
มีความหมายอะไรนะไม่
อ่ะจริงๆคุณอันนี้คุณแม่พาลูกไป
หรือเปล่า
ดูแล้วเหมือนคุณแม่พาลูกไปให้
ให้ลูกทำใจ
พาลูกไปดูที่
ลูกทำใจ ใช่
แล้วก็ไปพัทยาไปหลายที่บางคนก็บอกว่าพาคุณแม่คนสวยไปทานข้าวตามใจคุณแม่โอ้
ค่ะ อืม
น่ารักมากๆค่ะก็เป็นวันแห่งครอบครัวอีกวันหนึ่งด้วยนะคะเสื้อผ้าวันนี้จากแพตติมาค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรา
แจ๋วค่ะ
แจ๋วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พากินเจ้าพาเที่ยว เจ้าพา